อันนี้ผมอยากจะให้ดูแสงแฉกจากแสงพระอาทิตย์นะครับ เกิดจากการที่เราปรับค่า F ไปที่สูงสุดของเลนส์นะฮะ ก็คือ สิบหก นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ speed อยู่ที่ สองร้อย นะฮะ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แสงแฉกที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเปิดโหมด A นะฮะ โหมด A ถ่ายลงพื้น แบบไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ก็จะมีความสั่น แต่อยากจะให้ดูความเคลียร์ใสของตัวเลนส์นะครับ ว่ามันใสขนาดไหน เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตอนนี้นะ เออถือประคองสองมือนะฮะ ไม่ได้มีตัวไม้ gimbal หรือไม้กันสั่นใดๆนะฮะ สั่นประมาณนี้เลย ตอนนี้ผมจำลอง setup สำหรับการเอาไปถ่าย vlog นะฮะ แบบง่ายที่สุดนะฮะ นั่นก็คือผมต่อเลนส์เข้ากับกล้องนะครับ โดยที่ไม่ได้เปิดกันสั่นนะ ตอนนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ผมเซตค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ fix ไว้นะครับ เป็นโหมด A นะครับ หมายความว่า speed shutter เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอัตโนมัตินะครับ รวมถึง ไอ เอส โอ ผมก็ตั้งให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมต่อตัว tripod นะครับ mini tripod เล็กๆนะ ต่อเพื่อที่จะใช้มือจับได้สะดวกนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ และไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ Sony ซี วี อี สิบ นะ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะฮะ และผมไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับ จะเป็นไมโครโฟน built-in จากตัวเครื่องนะครับ สาเหตุที่ผมอยากจะลองแบบนี้เพราะว่ามันมันจะได้เห็นว่าถ้าเราเอาสะดวกที่สุดก็คือซื้อแค่เลนส์นะครับ แล้วมาต่อกับกล้อง มันจะสามารถทำ vlog ได้ดีขนาดไหนนะครับ จากภาพที่เห็นทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดกันสั่นดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดกันสั่นเป็นแบบ Active แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนตัวเลนส์เนี่ยไม่ได้มีกันสั่นในชุดเลนส์นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะเปิดกันสั่นได้เพียงกันสั่นแบบ Active กับปิดกันสั่นเท่านั้นนะครับ มีสองแบบเท่านั้นนะ ก็จะได้เห็นความแตกต่างนะฮะ ว่ามันนิ่งขึ้นขนาดไหน และมันจะ crop ขนาดไหนนะฮะถือมือเดียวกับเมื่อกี้มาสักครู่ดีกว่านะฮะ ก็จะได้มุมกล้องประมาณนี้นะ แคบลงมา เยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่ จากภาพที่เห็นเนี่ย ผมคิดว่าควรที่จะใช้ไม้เซลฟี่ที่มันยาวกว่านี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อไม้เซลฟี่ที่ยาวกว่านี้นะฮะ ส่วนไม้เซลฟี่ที่ผมจะต่อเข้าไปนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ เป็น power bank นะครับ เป็นไม้ selfie stick power bank ของ Kingston นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะ เสริมเข้าไปไม่ได้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวต่อเข้าไปเลย จะเห็นฉากหรือว่าจะเห็น จะเห็นสภาพแวดล้อมมากขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าดีกว่า ดีกว่าตอนที่ถือแบบนี้นะฮะ ถ้าถือแบบนี้นี่คือแบบโอ้โห แน่นมาก แต่พอเราต่อไม้เซลฟี่นะฮะ มันก็จะยาวได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ชดเชยแสงมาที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ดูเหมือนมันจะมืดไปหน่อยนะครับ ก็ อ่า เอ่อ เรื่องของน้ำหนักเนี่ย เรียกว่า อืม power bank มันหนักไง มันก็อาจจะแบบปวดแขนนิดหน่อย ผมคิดว่าสำหรับคนที่จะเอาไปถ่าย vlog เนี่ย การเดินคุยไปพูดไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนักนะฮะเดี๋ยวปรับแสงให้มันลดลงมาหน่อย การถือไปเดินไปพูดไปเนี่ย ผมแนะนำว่า ซื้อ ดี เจ ไอ Action ทู ดีกว่านะครับ มันถือไปพูดไปเนี่ยง่ายนะฮะ เพราะมันอันจิ๋วเล็กนิดเดียวนะ จะคุยจะเดินเป็นกิโลสองกิโลเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้ากล้องแบบนี้นะฮะ อาจจะถือขึ้นมา ยกขึ้นมาคุย อาจจะเป็นช็อตสั้นๆนะครับ อาจจะเป็นแบบพูดหัวข้อหรือว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วเข้าไปถ่าย insert ในร้าน หรือเอาไปตั้งนะครับ เอาไปตั้งไว้แล้วก็พูดคุยดีกว่านะครับ นะ ก็เซตนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ผมจะใช้มือถือถ่ายให้ดูว่า ตอนนี้เนี่ย setup มันอยู่ประมาณไหน มันมีลักษณะประมาณไหนนะฮะเออนี่ก็จะจากที่เห็นเนี่ยผมว่า ก็ส่วนตัวผมผมไม่ไม่ชอบเอ่อให้กล้องหรืออุปกรณ์ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันหนักสักเท่าไหร่นะฮะ สังเกตจากการซื้อเลนส์ของผมนะ ผมก็จะซื้อเลนส์ที่มันมันไม่ได้หนักมากนะฮะ อย่างตัวเนี้ยเลนส์มันก็ไม่ได้หนักมาก แต่พอประกอบร่างเข้าไปแล้วนะ มีไม้เซลฟี่ที่เป็นแบบ power bank เงี้ย เข้าไปมันก็หนักพอสมควรนะโอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวอย่างของภาพที่เราจะได้หลังจากที่เราติดกล้องตัวนี้เข้าไปแล้วเอาไปถ่ายแบบเดินทางต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยนะฮะ หรือเรียกว่าถ่าย vlog นั่นเองนะ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมสังเกตเห็นว่า character ของเลนส์เนี่ยเวลาที่ถ่ายย้อนแสงนะครับ จะมีขอบสีม่วงเกิดขึ้นด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบก็อาจจะมองข้ามเลนส์นี้ไปได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมชอบนะครับ อ่าพูดถึงเรื่องของ vlog นิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมพบอีกปัญหาหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนที่เอาไป vlog เนี่ยจะต้องเจอแน่นอนนั่นก็คือเสียงแก๊ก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 นะฮะมันจะเข้าไปในกล้องนะครับ คือเสียงนั้นเนี่ยมันมาจากสายคล้องคอนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมเอาสายคล้องคอติดกับตัวกล้องนะครับ แล้วผมไม่ได้เอาออกนะฮะ และผมคิดว่าคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยถ้าไม่ได้มีกระเป๋านะฮะกระเป๋าแบบนี้เนี่ย รับรองเลยว่า จะต้องเกิดเสียงแบบนั้นขึ้นแน่นอนนะฮะอ่ะอันนี้ test test แบบย้อนแสงด้วยนะ จะต้องเกิดเสียงแบบนั้นขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาสายห้อยคอเพื่อที่จะใช้กล้องเนี่ยเอ่อแขวนไว้ที่คอ แล้วเวลาที่จะใช้งานกล้องเราก็ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ใช้งานใช่ไหม มันก็เออสะดวกแต่ว่ามันจะมีเสียงแก๊กๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ เข้าไปในตัวกล้องนะครับ ตอนนี้ผมเอาออกแล้วนะฮะ เอาสายออกไปแล้วนะ ก็จะได้ไม่ไม่ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ เพียงแต่ว่าคำแนะนำคือถ้าเพื่อนๆอยากจะไป vlog ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย แนะนำว่าใส่ไม้เซลฟี่เหมือนที่ผมใส่ตอนนี้ แล้วใช้ ตัว กระเป๋าดีกว่านะฮะ หากระเป๋าสักสักใบหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าที่เอาไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์กล้อง เก็บเอ่อ เงินของเราหรือว่าเอกสารของเราในนั้นดีกว่านะครับ ถ้าเป็นสายแล้วก็ห้อยกับตัวตัวกล้องเนี่ย มันจะดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนั่นเองนะฮะ เหนื่อยจริง <laughs> นี่ผมเดิน ผมเดินออกมาจากสตูเนี่ยประมาณสักกิโลสองกิโลนี่แหละนะครับ เดินมาบริเวณโรงเรียนปริ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็น ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสี่นะครับ ก็แดดก็ยังจัดอยู่นะ แต่ก็โชคดีที่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับทำให้สภาพอากาศใน ใน พื้นที่นี้นะฮะ มีความเย็นนะฮะเย็นเย็นจากพื้นเลย แต่ถ้าวันไหนที่ช่วงไหนที่ไม่ได้มีฝนตกเนี่ยรับรองเลยว่า ร้อนร้อนจัดๆแน่นอนนะฮะวันนี้ก็โชคดีไปนะครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเปิดกันสั่นแล้ว เราก็ถือเดินเดินถ่ายเดินคุยไปนะฮะ เขาเรียกว่า ได้ได้ภาพนิ่งนิ่ง นิ่งจริงๆนะฮะ อืมแต่อย่างที่บอกก็คือต้องใช้ ต้องใช้ไม้ไม้ ไม้เซลฟี่ที่ยื่นออกไปไกลนิดนึงนะครับ ถึงจะได้ได้มุมกล้องที่โอเคนะฮะ ระยะ ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ สำหรับผมผมคิดว่าเอาไป vlog ได้นะครับเอาไป vlog ได้นะฮะ เอาไปถ่าย vlog ไปถ่ายวิดีโอไดอารี่ส่วนตัวนะครับที่ตอนที่เราออกไปเที่ยว อาจจะเป็นเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะไปเที่ยวคาเฟ่นะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะพกเลนส์ตัวนี้ไปตัวเดียวเลยอ่าไม่ว่าจะถ่ายเซลฟี่แบบนี้หรือจะถ่ายสินค้าที่เป็นสินค้าหรือว่าเอ่ออาหงอาหารหรือว่าเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยมันก็ให้ระยะเบลอหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดได้สวยงามจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดวิดีโอตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปหา ร้าน คาเฟ่ร้าน กาแฟแล้วเดี๋ยวผมอาจจะถ่าย insert ตรงนั้นนะฮะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินกลับสตูแล้วนะฮะ เวลาตอนนี้ก็คือห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงครึ่งมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับและตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่ยาวๆแล้วนะฮะผมถือแบบเฉพาะ tripod เล็กๆจิ๋วๆแล้วนะมันก็จะแคบๆหน่อยนะครับ ก็ น่าจะเก็บ footage ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหรือในระหว่างทางถ้าผมสามารถเก็บ footage ได้เดี๋ยวผมจะเก็บ footage ให้ดูอีกนะครับ เออ อันนี้อาจจะแบบเป็นมุมแบบบางคนอยากจะให้เห็นบ้านเมืองที่แบบเราไปเที่ยวเนาะ ก็น่าจะถือ ถือเดินไว้อย่างนี้ได้ไหม แต่มุมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่มันก็จะเห็นมุมแบบบ้านเมืองของเขาได้เต็มที่นะฮะ มันไม่ได้แบบเป็นมุม cinematic หรือว่ามุม presentation นะ เป็นมุมที่แบบเป็นมุม vlog อ่ะ อ่ะ ให้ดูประตูบ้านเขาอะไรอย่างงี้ ต้นไม้บ้านเขานะฮะ ต้นมงต้นไม้เป็นยังไง อันนี้คือเราเปิดกันสั่นด้วยนะ มันก็อาจจะ crop มาหน่อย หรือบางคนก็เรียกลักษณะแบบนี้ว่ามันซูมนะครับ มันซูมเข้าไป จริงมันไม่ซูมนะ มัน crop ภาพเฉยๆนะ ภาพสวยก็อ่ะ มี foreground มี background อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ สิ่งที่มันแตกต่างกับ สามสิบ หนึ่งจุดสี่ ตัวที่ผมได้มาตัวที่แล้วนะฮะ ก็คือ อาการแบบขอบบวมนะครับ ภาพบวมหรือว่าแบบมันโค้งๆ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เป็น distortion หรือเปล่านะ ก็คือไม่ค่อยเห็นในเลนส์ตัวนี้นะครับ เห็นปะ เห็นเสาไหม คือเสามันเอียงตามที่มันเอียงของมันนั่นแหละ พอ พอมาอยู่ด้านข้างนี้เห็นไหม มันก็ไม่ได้โค้งไม่ได้บวมนะครับ เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน ไม่ค่อยโค้ง อืม นี่คือข้อแตกต่างของมันที่เห็นชัดเจนที่สุดนะครับ ระหว่าง สามสิบ หนึ่งจุดสี่ กับ ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ค่อนข้างเป็นเส้นตรงเลยแต่อาการ flare เนี่ย อืม หรือว่าอาการฟุ้งเนี่ย ฟุ้งจริงๆนะฮะ ฟุ้งมากๆเลย นี่ขนาดผมใส่ตัว hood กันแสงแล้วนะ มันก็ยัง flare เพราะว่าอาจจะเพราะว่า hood กันแสงมันดัน มันป้องกันเฉพาะด้านข้างนะครับ มันไม่ได้ป้องกันด้านหน้าเนาะ มันก็จะมีความฟุ้งๆหน่อย แล้วก็จะมีอาการ ghost นะฮะ หรือว่าผีเนี่ย เป็นจุดๆวงๆแบบนี้ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะสำหรับผม คือมันเป็นเอกลักษณ์ของการถ่ายด้วยกล้องเลนส์นะครับ ด้วยกล้องอ่ะ มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะตอนนี้ผมใช้ค่า F ที่ เอฟ สิบหก นะฮะ ก็คือค่า F สูงสุดของเขาแล้วนะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ตัว ตัวแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย มันจะไม่ได้แฉกแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ มา อ่ะ มา เอฟ หนึ่งจุดสี่ โอ้โห สว่างวาบเลยนะฮะ พอ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย แสงของเขาก็จะออกเป็นนวลๆ เป็นกลมๆมากกว่านะ เขาเรียกว่าเป็นโบเก้มากกว่าเนาะ โอเค มันจะไม่ได้เป็นแสกเท่านั้นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับและสำหรับคนที่เอาออกไปถ่ายด้านนอกแบบนี้แบบเดียวกับผมนะครับ คือ มันจะมีข้อจำกัดคือแสงมันเยอะ แสงมันเยอะเนี่ย ถ้าเราจะถ่ายด้วย f ต่ำๆนะครับ f หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันอาจจะต้องเพิ่ม speed shutter ให้สูงขึ้นนะครับ หรืออาจจะใช้โหมด A ให้ speed shutter เนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยต่ำสุดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ ไอ เอส โอ เยอะนะครับ ก็นี่แหละนี่คือข้อจำกัดของเขานะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งอ่าแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็น f หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ก็สามารถใช้ f สองจุดห้า เหมือนอย่างตอนนี้ผมใช้ สองจุดห้า มันก็ยังเบลออ่ะเดี๋ยวเราลองสูงขึ้นสิ เอาสัก สามจุด อ่ะ สามจุดห้า นะฮะ f สามจุดห้า ซึ่ง f สามจุดห้า เนี่ยมันจะเท่ากับเลนส์ kit นะครับ ระยะ สิบหก f สามจุดห้า ก็จะให้ ความเบลอหรือว่าความละลายประมาณนี้นะครับ นะ นี่ก็เป็นเรื่องของ เอ่อแสงนะครับ แสง ถ้าเราแบบอยากจะให้มัน เบลอๆสว่างๆนะฮะ ด้วยค่า f ต่ำๆ มันก็ต้องแลกมาด้วยความสว่างของภาพนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะให้ f หนึ่งจุดสี่ ตลอดนะครับ เราก็อาจจะ หาพวก เอ็น ดี filter นะครับ เพื่อเป็น ตัวกรองแสงทำให้แสงมันลดน้อยลงนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยไม่โอเวอร์นะครับผม นะก็มีวิธีแก้กันไปนะครับ ส่วนใครจะ ชอบนะถูกตับหรือไม่ถูกตับยังไงนะฮะ ต้องลองลองพิจารณาลองดูซ้ำหลายๆรอบแล้วกันนะครับ โอเค เลนส์นี้นะฮะผมคิดว่า ถ้าเราใช้ในตอนช่วงค่ำๆเย็นๆ หรือตอนที่แสงยังไม่ได้สว่างจ้าเนี่ย ก็ถือว่าสบายนะครับเพราะว่าค่า f มัน หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันมันสู้ มันสู้ที่มืดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าเป็นในช่วงที่แบบ แสงสว่างเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้ค่า speed shutter ที่มันสูงขึ้น พอ speed shutter สูงขึ้นเนี่ย ถ้าในละแวกนั้นนะฮะอย่างเช่นแบบเป็นร้านกาแฟอะไรเงี้ยมันมีไฟที่ มันไม่ใช่เป็นไฟในสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะมีอาการกระพริบได้นะครับ นะ หรือถ้าแบบอยากจะ เอา speed shutter ที่หนึ่งร้อยหรือหกสิบหรือแปดสิบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องหา เอ็น ดี filter มาสักชิ้นหนึ่งนะครับซึ่ง เอ็น ดี filter ที่สามารถใช้กับตัวนี้ได้เนี่ยก็คือ ขนาด ห้าสิบสอง นะครับ ขนาด ห้าสิบสอง นะ เอ็น ดี filter ตัวที่จะใช้กับตัวนี้ได้นะครับ อ่าลองหาลองหามาใช้กันดูครับผม โอเค ถามว่า เออ หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยหรือว่าค่า F ต่ำๆที่มันทำให้หน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ถ้าวัตถุอยู่ไกลเนี่ย มันก็ไม่ได้เบลออยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น พูดถึงการถ่าย เอ่อสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือสิ่งที่มันอยู่ไกลจากเลนส์เนี่ย เนี่ยก็ผมส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหานะ มันก็ชัดทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราจะเอาชัวร์นะฮะก็ตั้งค่า F ไว้สูงๆก็ได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วตัวกล้อง Sony เนี่ยมันก็สามารถดัน ไอ เอส โอ ได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของความมืดแต่อย่างใดนะครับ ไปน่าจะจบ น่าจะจบวิดีโอนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกลับสตูละนะบ๊ายบายครับ